สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ วาโก้ Love Earth Not a Collection It's our mission.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการสุภาษิตชีวิตงามนะครับเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากกับคุณผู้ชมนะครับอยู่กับผมก๊อปปี้จิรัฐวัฒน์และแน่นอนครับอาจารย์เสรีวงษ์มณฑาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
เรื่องราวคำคมมากมายเลยทีเดียวนะฮะทั้งในและต่างประเทศวันนี้มีมาฝากกับคุณผู้ชมด้วยครับพี่อีทครับเขาบอกว่าคนอื่นช่วยเราเราจะจำไว้ชั่วชีวิตเราช่วยคนอื่นจงอย่าจำใส่ใจ
ว่า อ่า ถูกต้อง
อ่าถ้าคนช่วยเราเราควรจำตลอดชีวิต
คือมีคนช่วยเราเนี่ยเราก็ต้องกตัญญูรู้คุณ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เราสามารถตอบแทนบุญคุณได้
ครับ
เราก็ควรจะทำ
อืม
นะคะ
ครับ
และในขณะเดียวกันเนี่ย ขอร้องนะคะ
ครับ
อย่าเอาบุญคุณนั้นมาวัดเชิงปริมาณ
เชิงปริมาณ
ไม่ใช่บุญคุณนี้หนักสองกิโลบุญคุณนี้
อา
ยาวห้าเมตรนะคะ
ครับครับ
เพราะพี่เคยเจอคนที่ถามว่าบุญคุณเนี่ยมีการใช้ให้หมดได้ไหม
อาหลายคนพูดนะพี่อีทเรื่องจริง
โอ้ยถ้าอย่างนั้นแปลว่าคุณกำลังวัดบุญคุณเป็นเชิงปริมาณ
อ
แต่คนืก็บอกไง
ม
เป็นครูวันเดียวเป็นครูชั่วชีวิต ถูกไหม
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราบอกเป็นครูวันเดียวเป็นครูชั่วชีวิตแปลว่ามันไม่มีปริมาณ
อืม อืม
ถ้ามันมีปริมาณก็แปลว่าเราเรียนกับครูคนนี้
ครับ
สามวิชาห้าวิชา แล้วเราได้ทำดีกับครูคนนี้ไปเท่านั้นครั้งเท่านี้ครั้ง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นสามวิชาสี่วิชาที่เราเรียนมาและเป็นความรู้มาทำมาหากินเนี่ย
ครับ
มันก็น่าจะใช้หมดตั้งแต่พาครูไปเลี้ยงข้าว ตั้งแต่พาครูไปเมืองนอกเมืองนา
อืม
ตั้งแต่ช่วยฝากลูกครูเข้าโรงเรียน หมดแล้วมั้งบุญคุณนะพอละ
ครับ เออ
นี่เป็นการวัดเชิงปริมาณนะ
ครับ
มันไม่ควร
อืม
นะครับ
อืมๆ
เอ่อพี่ชอบธรรมเนียมคนจีน
คนจีนครับ
คนจีนเนี่ยเวลาเขามีงานบวช มีงานแต่ง มีงานตายอะไรก็แล้วแต่
ครับ
แล้วมีคนมาบริจาคเนี่ย เขาจะจดไว้
อาใช่ครับใช่ๆผมเห็น
เขาจะจดไว้
ครับ
แล้วถ้าถึงเวลาคนที่มางานเขาเนี่ย ให้เขาไว้เท่าไหร่อย่างไร อาจสมมติว่ามีงานแต่งงานลูกสาวแล้วมีคนให้พันหนึ่ง
ครับ
ถ้าเกิดว่าคนที่ให้พันหนึ่งเนี่ยที่บ้านเขามีงานแต่งงานขึ้นมาอีกเหมือนกัน
อืม
คนที่เคยได้พันเนี่ยเขาก็จะให้อย่างน้อยพันหรือมากกว่านั้น
อืม
นี่แหละคือการจดจำ
คือ จดจำเท่าๆกันอย่างงี้อืม
จดจำสิ่งที่คนเขาทำให้กับเรา
ครับ
แต่ถ้าเราไปทำอะไรให้กับใครเนี่ย ไม่จำเป็นต้องจำก็ได้
อืม อ๋อเนี่ย
เพราะถ้าเราจำมันจะทำให้เราเกิดมีนิสัยทวงบุญคุณ
ทวง อืม
ฉันเคยทำนั่นให้เธอฉันเคยทำนี่ให้เธอเพราะฉะนั้นมันถึงเวลาแล้วที่เธอต้องตอบแทนฉัน
โอ้โฮ
อ่าจริงๆ
บางทีเป็นเรื่องเป็นราวกันขึ้นมานะครับ
ถ้าเราจำได้มันก็เป็นแบบนั้น
ครับ
ทีนี้มันมีคำคมอยู่อันหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะก๊อปปี้เขาบอกว่าจงทำดีกับคนปานประหนึ่งว่าเขาจะตายวันพรุ่งนี้
ครับ อา ใช่
นะฮะบางคนอาจจะตีความว่าแปลว่าเขาแย่แล้วเหรอเขาจะไม่มีชีวิตยืนยาวหรอไม่ใช่ไม่ได้แปลว่าอย่างนั้นมันแปลว่าการที่เราทำดีกับเขาปานประหนึ่งว่าจะตายพรุ่งนี้ก็แปลว่าอะไรเราไม่ได้หวังว่าเขาจะมีชีวิตอยู่เพื่อตอบแทนเรา
อืม อา ครับ
อ่า
อืม ๆ
เราทำดีกันในกอวันนี้
ครับ
เราทำเหมือนแค่แค่ว่าเออถ้าเกิดพรุ่งนี้ในกอตาย
อืม
แล้วไม่มีโอกาสจะตอบแทนบุญคุณเราก็ไม่เป็นไรเพราะเราไม่ได้ตั้งใจในการที่เขาตอบแทนเราเพราะฉะนั้นเราทำดีกับคนเหมือนปราณประหนึ่งเขาจะตายวันพรุ่งนี้
ก็ไม่เป็นไร ครับ เราก็ช่วยเหลือเขาเต็มที่ อืม
แต่คนบางคนจำไว้นะจำไว้ว่าวันนี้ฉันทำอะไรให้เธอจำเข้าใจไหม
ครับ <chuckles> ใช่ๆอืม อืม
แล้ววันหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดฉันจะต้องให้เธอทำอะไรให้ฉันมั่งเนี่ย
ครับ
ก็หวังว่าเธอจะรู้จักตอบแทนบุญคุณฉันนะเข้าใจเปล่า
เออ
ฉันทำดีกับเธอวันนี้ฉันจำได้นะว่าฉันทำอะไร
จำได้นะ อย่างงั้นอย่างงี้นะ
เพราะฉะนั้นเมื่อฉันจำได้เธอก็โปรดจำด้วย
ครับ อืม
แล้วอย่าลืมบุญคุณฉันล่ะ
ครับ
ไม่ดี
อืม
อันนี้ไม่ใช่วิถีชีวิตที่ดี
ครับ
นะคะ
อืม ๆ
ทำดีกับคนเพราะเราอยากทำดีทำดีกับคนไม่ต้องหวังว่าเขาจะตอบแทนเรา
ครับ
ถ้าเขาตอบแทนเราก็ถือเป็นบุญของเรา
อืม
ถ้าเขาไม่ตอบแทนเราก็แปลว่าช่างหัวมันแต่ตัวเขาเองจะเป็นอย่างไรก็ว่าไปอีกทีหนึ่งเพราะอย่างน้อยเราก็เคยได้ยินคำคมว่าคนมีความกตัญญูรู้คุณคนตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขารู้จักกตัญญูเขาก็จะเป็นคนที่เจริญรุ่งเรือง
ใช่ อืม
แต่สมัยนี้สิ่งที่เราได้ยินก็คือว่าเด็กบางคนบอกว่าไม่จำเป็นต้องกตัญญูกับพ่อแม่เด็กบางคนบอกไม่จำเป็นต้องกตัญญูต่อครู
ใช่ อืม พูดกันเยอะมากตอนนี้
เออคนบางคนทำงานก็บอกไม่จำเป็นต้องกตัญญูกับเจ้านายที่จ้างทำงานไม่ใช่ไม่ใช่
ก็จะเจ้านายอา ไม่ใช่นะ อืม
คนเรานะกตัญญูต่อแผ่นดิน
ครับ
กตัญญูต่อพ่อแม่
อืม
กตัญญูต่อครูบาอาจารย์
ครับ
กตัญญูกับนายจ้างผู้ให้โอกาสมันต้องกตัญญูทั้งนั้นแล้วไม่มีคำว่าหมด
อืม ถูกต้อง
ไม่มีนะคะอ่ะ
คือถ้าเกิดเราสังเกตเห็นเนาะ คนที่ คนที่ ไม่มีความกตัญญู อะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายมันก็จะหายไปเอง
ก็นั่นไง
โดยที่แบบ
คนกตัญญูตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้แต่คนไม่กตัญ่
อืม ใช
ญูตกน้ำก็จะไหลตกไฟก็จะไหม้
อืม มันเป็นสัจธรรมที่เห็นภาพจริง ๆ เนาะ
อ่า
นะครับ แล้วก็ผมก็คิดอย่างหนึ่งว่า การที่เรามีโอกาสได้ช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยพี่อีท โดยที่ โดยที่เรา เรา เราช่วยเขาเท่าที่เราช่วยได้ หรือ หรือ หรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ใช่เรื่องเงินทองเนาะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเรา ถ้าเกิดเราไม่ไปหวังว่าเราจะได้อะไรกลับคืนมา เมื่อถึงเวลาที่เรา ที่เรา ที่เราอาจจะตกอับ หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันจะมีเรื่องราวบางอย่างที่มาช่วยเราโดย โดยที่เราไม่รู้ตัวนะพี่อี๊ดเรื่องเนี้ย
ก็เพราะว่าเราเนี่ยมีพระคุณกับคนไง งั้นคนที่เขาได้รับบุญคุณจากเราเนี่ยเขาก็จะจดจำแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อเรายากลำบากขึ้นมาเขาก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเรานะครับก็เหมือนอย่างคนจีนเขาเอ่อมี
อืม อืม
ปัญหาเขามีปริศนาถามกัน
ครับ
ถามว่า ถ้าคุณตกปลามาได้ตัวสองตัวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
อืม
คุณมีวิธีการอย่างไรในการจะทำให้สามารถได้กินปลาไปตลอดชีวิต
อืม
อ่า ป๊าปี้ตอบได้ไหมล่ะ
ไม่ได้นะ ต ตกมาสองสาม
อ่า
ตัวเอง อย่างงี้
อ่าก็บางคนก็เอาไปทำตากเค็มเอาไปอะไรต่างๆ
ครับ อาเก็บเอาไว้อย่างงี้
ผิด
อืม
ผิดหมด
ผิดหมด
หั่นปลานั้นออกเป็นหลายๆชิ้น
ครับ
แล้วเอาไปแจกเพื่อนบ้าน
แจกเพื่อนบ้าน
เมื่อเราเคยแจกเขาสมมติเราได้ปลามาสามตัวแล้วตัดได้สิบท่อน
ครับ
ตัวละสามท่อนสี่ท่อนแล้วเราไปแจกบ้านละท่อนบ้านละท่อน
อา
ถามว่าสิบบ้านนั้นถ้ามีคนที่กตัญญูรู้คุณ
ครับ
วันหลังเขาตกปลาได้เขาก็ให้เราไหม
อืม ใช่
อ่าเพราะฉะนั้นเราก็จะมีปลากินชั่วชีวิต
เราก็มีกิน อืม
เพราะว่าเราให้เขาเขาให้เราเราให้เขาเขาให้เราเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเราได้ปลามาเพียงแค่สามตัวในวันแรก
นี่แหละ ใช่ ครับ
แล้วเราไปตัดปลาเป็นท่อนๆแล้วเอาไปให้คนอื่นเขาเนี่ย
อือฮึ ครับ
คนที่ก็ได้ปลาจากเราเขาก็จะสำนึกบุญคุณวันหน้าวันหลังเขาตกปลาได้เขาก็จะเอามาให้เรา
อืม นี่ไงนะครับ
อืม
จริง ๆ มันเป็นเรื่องที่ ที่เกิดขึ้นกับตัวเราปัจจุบันอยู่แล้วแหละนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องสังเกต แล้วก็เอานำมาใช้ให้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นคนอื่นช่วยเรา เราจำไว้ตลอดชีวิต เราช่วยคนอื่นอย่าจำใส่ใจนั่นเอง สำหรับเรื่องแรกนะครับคุณผู้ชมครับถัด
แปลว่า อย่าคิดคาดหวังทวงบุญคุณ
ใช่ครับ ถูกต้อง
แต่เรามีสำนึกกตัญญูรู้คุณคนอื่นแต่ตัวเราจะไม่ทวงบุญคุณจากใคร
อืม อืม ครับผม นะฮะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะครับคุณผู้ชม ช่วงหน้ายังมีเรื่องราวดี ๆ มาฝากกับคุณผู้ชมในสุภาษิตชีวิตงาม สักครู่เดียวครับ
เธอ อืม อือหือ ใหญ่จัง อาหา แน่นจริง ยิ่งมองยิ่งแจ๋วเป็นบ้าห่างกันตั้งสามวา อาหาใจอยากจะกิน ปลากระป๋องอะไรอะคะ
สามแจ๋วครับ ใหม่ปลากระป๋องสามแจ๋วปลาซาดีนเนื้อแน่นฉ่ำซอส
ใครกินก็ร้องแจ๋ว
การเป็น master ไม่ว่าเส้นทางจะอันตรายแค่ไหน ยังไงก็เป็นไปได้ Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Master of All Roads ลุยท้าโลก
โบกี้รักโลกค่ะ
รักโลกด้วยคนค่ะ
รักโลก เต็มอกเลยค่ะ
ถ้าเราไม่รัก แล้วใครจะรักล่ะคะ
รักมานานแล้ว
และยังรักไม่เปลี่ยน
เพราะวาโก้ทุกตัว เราผลิตด้วยความรักโลก วาโก้ Love Earth บรารักโลก
Not a collection, it's our mission.
New Isuzu X Series มันมิดใหม่ Infinite X Life
ใหม่ที่สุดของโยเกิร์ต Richesse ผสมบุกไข่มุกเต็มเม็ด อร่อยฟิน เต็มคำ หอมกลิ่นน้ำผึ้งไม่เติมน้ำตาลทราย ประโยชน์เต็มๆ พร้อมบุกไข่มุกสองกลิ่น เลือก Richesse สิครับ
หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The new Mu X Be Uncharted.
สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ วาโก้ Love Earth Not a Collection It's our mission.
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองครับคุณผู้ชมครับเรามาต่อเนื่องกันสักนิดหนึ่งครับพี่อีทเขาบอกว่า ผู้มีสติท่ามกลางคำสรรเสริญก็ดีท่ามกลางคำด่าก็ดีมีสติพิจารณาสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นๆทั้งคำสรรเสริญและคำด่าไม่ต้องกระทบใจขึ้นชื่อว่าได้เป็นผู้ฝึกตนนั่นหมายถึงว่าตอนขึ้นต้องไม่หลงตอนลงต้องไม่ท้อ
อ่าใช่ คือเวลาที่เราได้รับคำชมเชย
อ่านี่ถือว่าขาขึ้น
เราก็จะดีใจและภูมิใจ
ครับ
แต่อย่าหลงระเริงกับคำชมนั้นจนกระทั่งคิดว่าเรานั้นสุดยอดแล้วนะคะ
อืม ครับครับ
พี่รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเป็นคนสำคัญมากของประเทศ
ครับ
ท่านบอกว่า ถ้าไปเป็นรัฐมนตรีกระทรวงกระทรวงหนึ่ง
ครับ
พึงระวังให้ดี
พึงระวังอา
เพราะกระทรวงนั้นมีข้าราชการสอพลออยู่เยอะ
อืม
แล้วก็จะพูดจาเยินยอปอปั้นยกหางกระดกก้น
อา
ถ้าเราเนี่ย ไปยินดียินร้ายกับเรื่องอย่างนั้น
ครับ
เราก็จะเสียผู้เสียคน
อืม
อันนี้ก็แปลว่าเราหลงระเริงกับคำชม
ครับ
ซึ่งคำชมนั้นอาจจะจริงบ้างเท็จบ้างนะคะเยินยอบ้างสอพลอบ้าง
อืม ครับ ครับ
ไม่ว่ามันจะมาในลักษณะใดก็ตามให้เราเก็บสิ่งดีงามเป็นความภาคภูมิใจแต่ต้องไม่หลง
ต้องไม่หลงอืม
ซึ่งอันนี้แหละคือการใช้สติในการใคร่ครวญว่าคำชมนั้นเป็นสิ่งที่น่ายินดีแต่ไม่ใช่เป็นเหตุทำให้เรากลายเป็นคนหยิ่งยะโสโอหังจองหองพองขน
เออใช่ อืม เนื้อหลง หลงตัวเอง อย่างงี้ อย่างงี้ถ้า
อ่า
เราจะได้ยินกันบ่อย ๆ เลยว่า เอ่อ ใครมีโอกาสที่มีชื่อเสียงขึ้นมา อาจจะสมมุติว่าเป็นนักแสดง เป็นดาราขึ้นมา อะไรอย่างเงี้ย ปุ๊บ ดังแล้วก็อาจจะหลง
ยะโสโอหังละ
หลงความดัง อย่างงี้ก็มีอา
นะครับ
เราได้ยินบ่อย ๆอย่างงี้
สำนวนฝรั่งเขาบอกว่าเป็น
ครับ
victim of your own success เป็นเหยื่อของความสำเร็จของตนเอง
อืม
นะคะเราไม่ควรจะเป็นเหยื่อความสำเร็จของตนเอง
อ๋อใช่ๆๆ ครับ
อีกคำหนึ่งเขาใช้คำว่า complacency trap
ครับ
แปลว่ากับดักความทรนง
กับดักความทรนง
คือทรนงว่าฉันประสบความสำเร็จทรนงว่ามีคนยกย่องฉันมีคนชมฉันเยอะแยะมากมาย
มีคนยกย่องอาทำอะไรก็สำเร็จไปเสียทุกอย่างครับ
เสร็จแล้วก็เริ่มคิดที่จะไม่ปรับปรุงตัวเอง
อ๋อ คิดว่าไอ้ ไอ้การสำเร็จนั้นมันอยู่กับที่แล้ว มันต้องสำเร็จแบบนั้น
แล้วก็หลงตัวเอง
อืม ครับ
เวลาเจอใครทักใครท้วงเจอใครขัดแย้งเจอใครจะโมโหโทโสจะไม่พอใจ
เฮ้ย
อีคิว
อืม
จะต่ำขึ้นมาทันที
<chuckles> ครับ
นะครับอ่ะนี่คือเรื่องของคำชม
อืม อืม ครับต้องไม่หลง
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย เรื่องของคนด่าทอต่อว่าอย่าท้อถอยจากสิ่งเหล่านั้น
อืม
คนรักเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสื่อ
อืม ครับ
เราไม่สามารถจะทำอะไรที่มันถูกใจคนไปทั้งหมด
ใช่
นะคะ
ใช่
อ่า ผืนเสื่อเนี่ยกว้างใหญ่นะ
ครับ
แต่ก็ปี้ลองลอกหนังกำพร้าตัวเองแล้วไปวางดูสิมันจะเท่ากับเสื่อที่เขาทออยู่ที่จันทบุรีไหม
ไม่เท่า
มันไม่ได้
อืม
งั้นคนรักเท่าผืนหนังก็คือมันเล็ก
เล็ก ใช่
แต่ว่าคนชังเท่าผืนเสื่อ ก็แปลว่าคนที่จะไม่ชอบเรามันมีเยอะกว่าคนที่จะชอบเรา
อา
ดังนั้นคนที่ไม่ชอบเราเขาก็ติเขาก็ว่าเรา
อืม
อย่าไปเสียเวลาอธิบายกับคนที่เขาไม่เห็นคุณค่าของเราเลย
ครับ
อยู่ให้ห่างเข้าไว้
อืม
และอย่าไปให้ค่าอย่าไปให้ราคา
ครับ
กับคำติพี่เนี่ยมีคนบ่อย
อ๋อ
นะ
เออ
บางคนเนี่ยเขาก็ไปแคปหน้าจอที่มีคนด่าทอต่อว่าในโซเชียลมีเดียมาให้
ครับ
พี่ก็จะบอกเขาว่าวันหลังอย่าส่งมาอีก
อืม
เพราะพี่ไม่เคยให้ค่ากับมัน
อืม
นะ
ครับ
ไม่อยากรู้ไม่อยากเห็นเพราะว่าพี่เนี่ยยึดตามหลักพระไตรปิฎก
โอ้ เป็นไงครับ นั่นคือ
กระแทกมาอย่าให้กระทบ
กระแทกอย่าให้กระทบอืม
ก็แปลว่าเวลาที่คนเขาให้ร้ายเราแกล้งเรานินทาเรา
ครับ
พูดจาไม่ดีเกี่ยวกับเรานั่นแหละคือการกระแทก
กระแทก อา
แต่ถ้าเราไม่รับล่ะมันก็ไม่กระทบ
ไม่กระทบเราอา
อ่าแต่ถ้าเรารับมา
โอ้โฮ นี่กระทบโดยตรงเลยนะ
มันก็กระทบ เราก็จะไม่สบายใจเราก็จะหงุดหงิดเราก็จะไม่พอใจ
อืม อาครับ ครับ
เราก็จะตั้งคำถามทำไมฉันต้องโดนอะไรอย่างนี้ด้วยทำไมคนไม่เข้าใจฉันทำไมคนไม่เห็นความดีที่ฉันทำ
อืม เสือกมาโดนอะไรเนี่ย อะไรนะอืม ครับ
เราจะหงุดหงิดไปเปล่าๆนะเพราะฉะนั้น
อืม
กระแทกมาอย่าให้กระทบ
ครับ อย่าให้กระทบ
เราพิจารณาตัวเราเองใคร่ครวญดูตัวเราเองว่าที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้เราทำทุกวันนี้มันดีพอแล้วยัง
ใช่ อืม
นะครับ
ครับ
มันไม่มีประโยชน์อันใด ที่เราจะไปพยายามอธิบายตัวตนของเราให้กับคนที่เขาไม่เห็นคุณค่าเรา
อืม
ก๊อปปี้ในเมื่อเขาไม่เห็นคุณค่าก๊อปปี้ก๊อปปี้ไปนั่งอธิบายผมอย่างนั้นนะผมอย่างนี้นะโอ้ยก๊อปปี้เอ้ยมันเสียเวลาชีวิตเปล่าๆถามว่าชีวิตเราไม่มีทางเลือกเหรอเราจำเป็นต้องคบกับคนคนนี้เหรอ
ใช่ จะไปนั่งพูดอยู่นั่นนะ <laughs> ใช่
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็น ทางเลือกเรามีมากมายเรามีทางเลือก
ถูกต้อง
ครับ
ถ้าอยู่กับใครแล้วไม่เป็นสุขอย่าอยู่
อืม
ถ้าพูดจาให้คนเขารักชอบเราไม่ได้ก็ไม่ต้องไปพูด
อาใช่
ก็ถือซะว่าคนคนนั้นกับเรานั้นเนี่ยก็ใส่ Converse ก็แล้วกัน
อืม
ต่างคนต่างไปไม่จำเป็นจะต้องเข้ามาคบหาสมาคม
ใช่ ถูกต้อง
คนเราเนี่ยนะยิ่งอายุมากขึ้นเท่าไหร่นะ
ครับ ครับ
หมดเวลาที่จะแคร์คนอื่นแต่ว่าถึงเวลาที่ต้องแคร์ตัวเอง
อืม
เพราะฉะนั้นคนอื่นจะว่าอะไรเราจะตำหนิอะไรเราจะนินทาอะไรเราเอาเถอะถ้ามันเป็นความสุขของเขาแล้วเขามีปากอยากจะพูดก็พูดไป
ครับ ก็ว่าไป อืม
แต่เราต้องมาใส่ตัวตัวเราเอง
ครับ
โรคภัยไข้เจ็บมีอะไรอยู่ยากินแล้วยางกินครบทุกมื้อแล้วยางอาหารการกินอะไรกินได้อะไรกินไม่ได้
อืม วันนี้เรามีความสุขหรือยัง
เราดูตัวเราเนี่ยแหละไม่ต้องไปสนใจกับไอ้คนที่มันติฉินนินทา
อืม ครับ
อย่าเอาคำติฉินนินทานั้นมากระแทกตัวเรามากระทบตัวเราจนเกิดความท้อ
อืม นั่นน่ะสิ มันท้อ
บางคนจะท้อโอ้ยทำอะไรก็ผิดทำอะไรก็ผิดทำอะไรก็ด่าทำอะไรก็ว่าแค่หายใจก็ผิดแล้ว
เฮ้ยอย่างเงี้ยนะถอนหายใจวันละเป็น ร้อยรอบ เออ ใช่ บางคนพูดแบบนี้
เออจะไปสนทำไมล่ะ
เออ
คนก็ไม่เห็นคุณค่าเราอย่าไปเสียเวลาอธิบาย
ครับ
เพราะเรามั่นใจว่าในโลกนี้
อืม
มีคนที่ยังเห็นคุณค่าของเราเยอะ
ครับ ถูกต้อง
ก็ไปอยู่กับคนที่เขาเห็นคุณค่าเราสิ
ใช่
คบหาสมาคมกับคนเหล่านั้นสิ
อืม
กับคนที่เขาไม่เห็นคุณค่าเราก็ไม่ต้องไปคบด้วย
ไม่ต้องไปคบ อืม
เออไม่ใช่ว่าในโลกนี้มีแต่เขาคนเหล่านี้เท่านั้นที่เราต้องคบเป็นเพื่อนถ้าไม่มีเขาเราจะไม่มีเพื่อนจะไปคิดอย่างนั้น
<chuckles> คนเรามี
ถ้าเราคิดอย่างนั้นเราก็จะนั่งง้อคนเขา
เออ ใช่ นั่งง้อคนนะ อา เพราะฉะนั้นนะคุณผู้ชมนะ ก็ ตอนขึ้นต้องไม่หลง ตอนลงต้องไม่ท้อนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจตัวเองดีที่สุดเลยทีเดียวนะครับ
อืม
ถัดไปครับเขาบอกว่า เพราะชีวิตคือการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน กัลยาณมิตรคือของขวัญที่ล้ำค่าที่ต้องรักษาเอาไว้ด้วยความจริงใจ
อืม ใช่
ต้องจริงใจนะครับ
คือสิ่งใดที่เราอยากได้ในปฐพีเนี่ย
ครับ
ใช้ไมตรีแลกได้
ใช่ ใช้ไม้ตีแลกได้ นี่เรื่องจริง
เออ
เห็นด้วยเลย เพราะ
อย่าสร้างศัตรู
ครับ
รักกันไว้ดีกว่าชังระวังการ นะคือถ้าเรารักกันไว้เนี่ยมันไม่มีอะไรต้องระแวงระวัง
อา ครับ อืม
แต่ถ้าเราชังกั่นเนี่ยเราต้องระวัง
อาใชๆๆ ใช่ พี่จะด่ากูเปล่าวะ
ก๊อปปี้ถ้าเรามีแต่มิตรเนี่ยนะ
ครับ
เราไปไหนก็ไม่ต้องใส่เสื้อเกราะ
ใช่
รถยนต์เราก็ไม่ต้องกันกระสุน
อืม
สมุนเราก็ไม่ต้องมี
ครับ
แต่ถ้าเรามีศัตรู
อืม
เราต้องมีสมุน เราต้องใส่เสื้อเกราะ
เออ ครับ
เราต้องระแวงระวัง
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่าไปสร้างศัตรูสร้างมิตรเถอะค่ะ
ครับผม นะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมากับสุภาษิตชีวิตงามครับ
การเป็น master ไม่ว่าเส้นทางจะอันตรายแค่ไหน ยังไงก็เป็นไปได้ Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Master of All Roads ลุยท้าโลก
โบกี้รักโลกค่ะ
รักโลกด้วยคนค่ะ
รักโลก เต็มอกเลยค่ะ
ถ้าเราไม่รัก แล้วใครจะรักล่ะคะ
รักมานานแล้ว
และยังรักไม่เปลี่ยน
เพราะวาโก้ทุกตัว เราผลิตด้วยความรักโลก วาโก้ Love Earth บรารักโลก
Not a collection, it's our mission.
Live it to the max and never give up. Live it to the max, never give up.
New Isuzu X Series มันมิดใหม่ Infinite X Life
เธอ อือหือ ใหญ่จัง อาหา แน่นจริง ยิ่งมองแจ๋วเป็นบ้าห่างกันตั้งสามวา อาหาใจอยากจะกิน ปลากระป๋องอะไรอะคะ
สามแจ๋วครับ ใหม่ปลากระป๋องสามแจ๋วปลาซาดีนเนื้อแน่นฉ่ำซอส
ใครกินก็ร้องแจ๋ว
สะท้อน inner คุณกับหมุดหมายที่แตกต่าง The New Mu X รุ่นพิเศษ Phantom Collection
ทะยานต่อให้โลกตาม New Isuzu D-Max Magic Eyes สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ วาโก้ Love Earth Not a Collection It's our mission.
กลับมาช่วงสุดท้ายนะครับคุณผู้ชมครับ
ลองอ่านใหม่อีกทีสิ
<chuckles>
ชอบ
เออผมก็ชอบอันนี้
อืม
เพราะชีวิตคือการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน
ใช่มนุษย์เราไม่มีวันทำอะไร ได้เองทุกเรื่อง
ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน
มีบางเรื่องเราต้องพึ่งพาเขาและมีบางเรื่องเขาต้องพึ่งพาเรา ดังนั้นอะไรที่เราทำเองไม่ได้เราก็ต้องไปพึ่งเขา
ครับ อืม
และอะไรที่เขาทำไม่ได้แต่เราทำได้เขามาพึ่งเราเราก็มีน้ำใจไมตรีให้กับเขาอันนี้แหละคือการที่เรามีกัลยาณมิตร
อืม นะฮะ ที่ต้องรักษาไว้ด้วยความจริงใจนั่นเอง
อ่า
นะฮะ
ไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนมาก
อา ใช่
แต่ให้มีเพื่อนดี
อืม
เพื่อนดีเพียงไม่กี่คน
ครับ
มีค่ามากมายกว่าเพื่อนที่ไม่ดีจำนวนหลายสิบคน
อืม
แล้วก็เสร็จแล้วพอคบกับคนไม่ดีก็จะมานั่งบ่นกับคนในครอบครัว
ใช่ๆคนนั้นเป็นอย่างงี้อืมครับ
ว่าเพื่อนคนนั้นเป็นอย่างนั้นเพื่อนคนนี้เป็นอย่างนี้ ซึ่งถ้าคนบางคนเขารำคาญก็บอกถ้ามันไม่ดีจะคบกับมันทำไมล่ะ
ใช่
จะไปเสียเวลาทำไม
เสียเวลาทำไมงง
จะไปกินข้าวกับมันทำไมจะไปดูหนังกับมันทำไมจะไปปิกนิกกับมันทำไมจะไปเที่ยวกับมันทำไม
อืม ครับ อืม
เลิกจบ
ถูกต้องนะฮะ จริง ๆ แล้วมนุษย์เราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกนะครับ อันไหนดีเราก็ต้องเลือกสิ่ง สิ่งที่ดีนะครับ อันไหนไม่ดีเราก็ต้องดูว่ามันเหมาะสมกับเราหรือไม่อย่างไรนะครับ และกัลยาณมิตรถือเป็นสิ่งที่ดีที่สุด และต้องรักษาไว้ด้วยความจริงใจนั่นเองนะครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะฮะ กลับมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับรายการสุภาษิตชีวิตงาม ผมก๊อปปี้ จิรัฐวัฒน์ ศิริบุตร และอาจารย์เสรีวงษ์มณฑาเราลากันไปก่อน สวัสดีครับ